โค้กแกมาดูอะไรเนี่ยเนี่ยแกมาดูอะไรเนี่ย ของแกปะเนี่ย
ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหามาตั้งนานว่าใครเอากระไดแมคโครกูไปไหนวะชิบหายเอามาใส่รถสิบล้อเนี่ยเลวจริงๆเลยใครจะทน
อะไร
แกเอาของข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ก็เป็นลักทอดมา
โอ้โหกูว่าแล้วว่ากระไดแมคโครกูสั่งมาหายไปไหนอ้าวยังไงไอ้ทิพชิบหายเขารอมึงอยู่เนี่ย มานี่ดิมึงอะ มานี่ดิมานี่ดิเขารอมันมาตั้งนานแล้วมึงไปไหนมา
ขี่มา
แล้ววันนี้รถเป็นอะไรทำไมไม่แจ้ง
แจ้งเลยแอบ
มานี่ก่อน
ให้เขาเห็นเอง
เห็นเองอะไรล่ะเขาด่าดิ
ด่าใคร
อ่ะจะด่าใครล่ะ
ก็พี่โค้กเป็นคนทำไปโทษพี่อ้นเขา
เดี๋ยวเอาตีบหน้าเลยนี่มานี่ก่อน
อะไรอะ
มานี่
อะไรอะ
และมึงและแฟนมึงเมื่อไหร่จะเรียนจบอย่าเพิ่งไป
ไปไหนอะ
โรงเรียนเขาให้เรียนสามเดือนแฟนให้ฟิวเรียนแค่สิบเดือนเอ้ยอะไรวะสิบห้าวัน ที่เหลืออยู่กับไอ้ฟิวบทบอกรองเท้ายังไม่แห้งเฮ้
ก็ฝนตกอย่างนี้
ไม่ใช่หรอกมึงให้มันเรียนบ้างจะได้จบจบไปไม่ใช่มัวเนี่ยเพลินเรียนกันอยู่นั่นแหละเนี่ยคอแดงมาดูดิ
อืม ไม่แรง
ฮะเนี่ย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 อะไรเนี่ย เรียนกันให้มันน้อยๆหน่อยสิชิบหายเอากันแล้วไปโหไม่เว้นไม่วักเลย
โอ้ โค้กดูลิ้นดิ ไอ้โค้กดูลิ้นดิลิ้นสากมาแล้วลิ้นว่าแดกปะวะ
ฮะ ฮะ ไอชิบหายเฮ้ยจะถอดซะด้วยนะเนี่ยเฮ้ยมีหลายอันมะเนี่ย ตะทุน
มีอันนึงอ่ะใครน่ะ
อย่ารักให้หมดเลย
หนาวขี้เลยตะทุนกูนี่เนี่ยสุดยอดจริงว่ะเออแค่นี้แหละ